สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาบอกว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของเดือนเมษา อืมบ่ใจ้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของอาทิตย์นี้แล้ว แล้วเราจะหยุดกันนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ สวัสดีครับ คุณออย สวัสดีครับ จะมาบอกว่าครูคิมจะทำคลิปวันพุธนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ คนที่คนเฒ่าคนแก่นะครับ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ต่ำบ้านเองนะครูคิมจะทำคลิปของผู้สูงอายุวันที่ สิบสี่ ก็จะได้ให้ผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านได้ออกได้ใจคลิปของครูคิมออกกำลังกายอีนอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครู สวัสดีครับผมนะครับอยากจะบอกว่าวันพุธนะครับครูคิมจะทำคลิปของผู้สูงอายุนะครับเอาไว้ให้ผู้สูงอายุเปิ้นเต้นนะครับในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ซึ่งเป็นวันผู้สูงอายุเนาะแล้วก็ความเร็วเพลงก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับบ่เร็วเกินไปแล้วก็บ่ใช่บล็อกตัวนะครับ เป็นท่าพื้นฐานนะครับ เป็นท่าพื้นฐานที่ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ จะใช้ท่าแขนนะครับ จะใช้ท่าแขนให้เปิ้นได้ขยับมากกว่านะครับ มากกว่าท่าที่ใช้ตีนนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วครูคิมก่อยะมากำนึงละวันที่ สิบสี่ เมษายนครูคิมก็ทำคลิปสำหรับผู้สูงอายุไปแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับก็เป็นแฮมปีหนึ่งนะครับ มาฮอดแฮมแฮมขวบนึงละนะครับครูคิมก็จะทำคลิปของผู้สูงอายุเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปกติวันพุธครูคิมจะทำคลิปของระดับกลางแม่นก่อเพื่อที่จะเอาไปเต้นวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นวันศุกร์ก็จะบ่มีคลิปเต้นนะครับ จะเอาอันทำคลิปให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ได้เปิ้นเปิ้นจะได้เอาไว้ออกกำลังกายนะครับบ่เป็นเบสิกบ่เป็นระดับกลางทั้งนั้นนะครับ เป็นท่าง่ายๆ ยืนอยู่กับตี้แล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ แล้วก็เต้นประกอบเพลง เพลงมันจะจ้าหน่อยนะครับ เพลงมันจะจ้าขนาดนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก อืม มันจ้า เพราะครูคิมเข้าใจว่าผู้สูงอายุยิ่งผู้สูงอายุยี่ที่แบบเฒ่านักและนักแล้วนะครับ มีอายุเยอะละการเคลื่อนไหวสรีระร่างกายของผู้สูงอายุเปิ้นก็จะเคลื่อนไหวจ้า เพราะฉะนั้นครูคิมก็เลยบอกว่าตั้งใจนะครับ ตั้งใจขนาดเลยนะครับทำคลิปของวันที่ สิบสี่ นะครับ สวัสดีครับครูเริ่มเต้นแอโรบิกคลิปไหนของครูก่อนค่ะ เปิ้นบอกว่าถ้าเต้นกับครูคิมนะครับ อี พี ที่ขายได้ดีนะครับ เปิ้นบอกว่า อี พี ที่ ห้านะ อี พี ที่ห้าครับเปิ้นบอกว่าเป็นอันเป็น อี พี ที่ขายดีนะครับแล้วก็มียอดวิวใน YouTube เยอะขนาดนะครับจะได้แล้วก็แนะนำไปเต้นที่ อี พี ที่ห้าสำหรับอันมือใหม่ที่ที่กำลังหัดหัดเต้นนะครับสวัสดีครับอาจารย์วันหยุดเต้นใจก่อแม่นครับวันหยุดครูคิมก็เต้นบ่ได้ไปไหนครับครูคิมอยู่ที่บ้านครับบ่ได้ไปออกตังนอกตังปากนี่ไหนนะครับวันพุธจะตั้งใจทำคลิปฮื้อผู้สูงอายุนะครับฮื้อป้อป้อแม่แม่ฮื้ออ่าคุณลุงคุณป้านะครับคุณตาคุณยายที่เปิ้นอยู่กับบ้านแล้วอ่าเปิ้นอยากออกกำลังกายแบบใช้เพลงในการเต้นครูคิมครูคิมจะใช้จะใช้ช่วงสงกรานต์นะครับทุกวันที่สิบสี่เมษายนครูคิมจะทำฮื้อเปิ้นนะครับฮื้อคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้านได้ออกกำลังกายนะครับได้ออกกำลังกายเป็นท่าที่ง่ายๆขนาดครับบ่บ่บ่มีท่าวิลิศมาหลานะครับจะเต้นจะจุนะครับครูคิมจะเปิดเพลงแล้วก็จุเปิ้นโยก นะครับบ่ต้องใส่ท่าอย่างเงี้ยสักอย่างนะครับเพราะว่าคนเฒ่าเปิ้นเปิ้นก็ขอแค่เปิ้นอันได้โยกซ้ายโยกขวานะครับครูคิมจะจุนะครับจะจุให้เปิ้นเต้นตัวครูคิมเนี่ยนะครับยกแข้งยกขาเบาๆนะครับบ่มีท่าที่กระแทกเลยเป็นท่าที่แบบว่ายืนบ่ได้แล้วก็ยกไม้ยกมือนะครับจุให้เปิ้นได้ออกกำลังกายครับคนเฒ่าคนแก่เปิ้นอยู่ที่บ้านนะครับเปิ้นเนี่ยเวียกเนี่ยการบางคนก็นั่งอยู่วันค่ำนะครับคนเฒ่าคนแก่บ้านนอกบ้านนาบางบางเตื้อบางทีเปิ้นก็วันค่ำเปิ้นก็นั่งอยู่กับบ้านกับจองบ่ได้อีเนาะนะครับก่อนวันไหนถ้าเกิดว่า เปิ้นนั้นได้มีคลิปครูคิมเต้นเหียสักคลิปหนึ่งก็ใจสุดปีสุดแรงนี่นะครับปีเนี้ยเป็นปีที่สองละนะครับเป็นปีที่สองที่ครูคิมจะย่างวันพุธปีที่แล้วครูคิมก็ย่าไปแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะแต่ว่ามันมีความมีเวลาสักประมาณสักกึ่งชั่วโมงแบบแถวนะครับของปีที่แล้วนะปีนี้ครูคิมกะว่าครูคิมจะเอาสักสามสิบนาทีขึ้นนะประมาณสามสิบห้านาทีสี่สิบนาทีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าคนเฒ่าคนแก่ที่มีอายุนักๆแล้วถ้าเกิดว่าใช้เวลาเต้นนักล้ำไปบางเตื้อเปิ้นก็บ่ไหวนะครับสุดๆแล้วของผู้สูงอายุก็ประมาณสามสิบนาทีนี่ก็แอดแอดละนะครับแอดแอดสุดๆของผู้สูงอายุแล้วนะครับจูให้เปิ้นเต้นนะครับจูเปิ้นออกกำลังกายนะครับก็ยังว่านะยังเฮาก็ยังออกกำลังกายแต่ว่าผู้สูงอายุบางคนเปิ้น เปิ้นอ่าบ่บ่ได้ออกกำลังกายบางคนเปิ้นก็ชอบเสียงเพลงไงบางคนเปิ้นก็ยังงั้นชอบเสียงเพลงเปิ้นก็ยังงั้นเดินเดินกับเพลงไปพ้องแต่ว่าเปิ้นถ้าเปิ้นได้มีคลิปเต้นกับเฮาสักคลิปนึงเปิ้นก็เออเป็นอย่างที่ที่แปลกใหม่สำหรับเปิ้นนะครับอาจารย์วันหยุดเต้นมันก็เอออันนี้ตอบไปแล้วนะครับอืมนะครับเอาไว้ให้ผู้สูงอายุเปิ้นเต้นกลับบ้านนะครับบางลูกและลูกเต้าหลานเลนบางคนเปิ้นก็ติดอินเทอร์เน็ตฮื้อป้อฮื้อแม่เนาะบางทีเป็นสมาร์ททีวีก็มีนะครับก็ลูกหลานตานเต้าใครฮื้อป้อฮื้อแม่มีสุขภาพที่ดีก็อันเปิดคลิปนะครับเปิดคลิปใน YouTube นะครับก็อันฮื้อ ฮื้อคุณตาคุณยายได้เต้นอยู่กับบ้านนะครับพี่ดาบอกว่าเดี๋ยวไลฟ์สดเลยครู <laughs> เดี๋ยวจึงให้คุณยายไลฟ์สดใช่ไหมพี่ดาเดี๋ยวจะให้คุณยายเต้นไลฟ์สดเนาะดีนะพี่พี่ดาให้คุณยายเต้นอยู่กับบ้านโยกอยู่กับที่นั่นแหละนะครับช่วงนี้ก็ลองลองลองเปิดหาเบาๆให้เปิ้ลได้ออกกำลังกายพ่องนะครับได้ถือว่าได้พักผ่อนนะครับถือว่าได้หยุดนะครับได้ได้หยุดได้ให้ร่างกายได้ฟื้นตัวนะครับถ้าเกิดว่าเปิ้ลเบื่อเปิ้ลอันบอกฮู้จะไปไหนก็เปิดอันเพลงลูกทุ่งเบาๆนะครับใน YouTube ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับมีหลากหลายมีหลายขนาดนะครับอันเสิร์ชหาเตอะคำว่าก็ออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะมีเยอะขนาดนะครับ ลูกหลานตานเต้าอยากให้พ่อแม่มีสุขภาพที่ดีนะครับจุให้เปิ้นออกกำลังกายนะครับจุให้เปิ้นแกว่งไม้แกว่งมือน่ะดีที่สุดนะครับบางคนเป็นผู้สูงอายุบางคนนอนติดเตียงก็มีนะบางคนนอนติดเตียงก็มีก็ให้เปิ้นได้ยกแข้งยกขาอีนะแล้วก็เอาบางเตื้อก็เอาอันอ่าเจือกนะครับเจือกแขวนไว้ที่แบบเป็นลูกล้อนะครับเพื่อเปิ้นได้กิ้งไปกิ้งมาเองนะเอาเอามือจกไปจักมามือจักไปจักมาจะอั้นก็ช่วยได้นะสำหรับผู้สูงอายุที่แบบว่านอนติดเตียงก็สามารถที่จะใช้กลเม็ดเคล็ดลับนะครับไปหา search หาใน YouTube พอเตอร์นะครับบางคนถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุบางคนถ้าเกิดว่าอันมีกวงล้อมีวงล้อนะครับมีวงล้อรถถีบเก่าๆเฮาก็เอาแว่นมันอะไปไปตีกับไปจดกับผนังแล้วก็ฮื้อเปิ้นกำแล้วฮื้อเปิ้นหมุนนะครับฮื้อเปิ้นหมุนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยฮื้อเปิ้นหมุนเป็นวงกลมอันนั้นก็คือเปิ้นก็จะได้ขยับอัน แขนนะครับขยับวงแขนละได้ขยับแขนละนะครับก็เงียบไปเตอะวันละห้า ห้ากรัมสิบกรัมก็เงียบไปดีกว่าไปแย่งอย่างสักอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคนเฒ่าบ่ได้ขยับร่างกายเลยอย่างเงี้ยนะครับร่างกายเส้นมันก็จะยืดนะครับเส้นมันก็จะยืดมันก็จะขี้ค้านไปติ๊กๆนะครับเพราะว่าคนเฒ่าคนเฒ่าก็จะอิดง่ายนะครับเฮาก็บ่ต้องฮื้อเปิ้นเนี่ยเมินนะครับฮื้อเปิ้นเนี่ยกำเดียวขอให้เปิ้นได้ลุกยืนแล้วก็ได้อันบิดเอวบิดซ้ายบิดขวาก็ดีละนะครับก็ดีละนะครับวันนี้ครูคิมก็จะมาจวนหมู่เฮานะครับถ้าเกิดว่าใครมีป้อมีแม่นะครับที่เป็นผู้สูงอายุอยู่กับบ้านนะครับวันที่สิบสี่เมษายนนะครับวันที่สิบสี่เมษายนครูคิมจะแปงคลิปนะครับแปงคลิปเต้นสำหรับผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากมันเป็นวันที่สิบสี่เมษายนของทุกปีเนาะเป็นวันผู้สูงอายุครูคิมก็อันบ่ได้ไป อันซักเก้าดำหัวป้อกับแม่ที่อยู่พะเยานะครับก็เลยจะมี กำลังใจนะครับมีกำลังใจในการที่จะแปลงคลิปให้ผู้สูงอายุได้ได้ใจออกกำลังกายกันนะครับคนหนุ่มคนสาวออกกำลังกายไปแล้วนะครับเราก็หันมาดูคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้านตัวนะครับให้เปิ้ลได้ออกกำลังกายนะครับเรื่องของเรื่องครูคิมก็จะเนี่ยให้แม่นะครับเนี่ยให้คุณแม่ที่ครูคิมอยู่อันแม่ครูคิมอยู่พะเยานะครับให้คุณแม่ได้เปิดคลิปนะครับแล้วก็ให้เปิ้ลได้ออกกำลังกายไปตัว นะครับเป็นท่าง่ายๆถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับใครสนใจที่จะให้ป้อให้แม่ได้มาออกกำลังกายก็ ก็แชร์คลิปนะครับวันพุธนะครับแชร์คลิปวันที่สิบสี่ปุ๊นะวันแชร์คลิปวันที่สิบสี่ปุ๊นะใน YouTube นะครับครูคิมจะเป็น special พิเศษเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับคนเฒ่านะครับคนเฒ่าก็คือพ่อคือแม่ที่อยู่ที่บ้านเฮานะครับใครให้เปิ้ลมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับใครให้เปิ้ลอยู่กับเฮาไปเมินๆนะครับก็ จุเปิ้ลนะครับจูเปิ้ลออกกำลังกายนะครับจูเปิ้ลได้ยกแข้งยกขายกไม้ยกมือพ่องนะครับถึงแม้ว่าจะทำกุ๊กกุ๊มะมะนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาเน้นจุให้เปิ้ลได้ขยับร่างกายก็ดีแล้วนะครับครูคิมหน้าฮักนะครับขอบคุณครับพี่ดาขอบคุณครับพักนะครับพี่ดาถือว่าช่วงนี้ได้พักผ่อนนะครับเป็นวันที่หกและแหมสี่วันก็จะได้ออกจากการกักตัวแล้วนะครับวันนี้ครูคิมก็มาเมาส์แล้วก็มาจวนหมู่เฮานะครับร่วมนะครับร่วมแชร์คลิปใน YouTube ครูคิมให้คุณพ่อคุณแม่ให้คุณตาคุณยายที่อยากออกกำลังกายนะครับวันที่สิบสี่เมษายนเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้ครูคิมไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุก user ที่แวะเวียนเข้ามาบ้านหลังน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเต้นแอโรบิกก็เชิญได้เลยที่ช่อง YouTube ครูคิมแอโรบิกนะครับแล้วก็อันฝากติดตามเพจด้วยนะครับเฟซกับเพจก็ชื่อครูคิมแอโรบิกเหมือนกันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพุธตอนไลฟ์เลยนะครับในไลฟ์ใน TikTok นะครับแล้วก็ครูคิมก็จะเอาคลิปไปลงในวัน ที่สิบสี่นั่นเนาะถ้าเกิดว่าใครมาดูใน TikTok ก็ ก็เต้นไปตัวก็ได้ครับจวนพ่อจวนแม่มาพอกันก็ได้จวนคุณตาคุณยายมาพอคนก็ได้ครับผมช่วงนี้นะครับใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับขอให้เดินทางกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับก่อนที่จะไปปะเปาะปาแม่นะครับเตรียมชุด เอ ที เค ตรวจก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาพ่อหาแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับบัดดีเอาวัน บดีเอาอันก็โควิดไปหาเปิ้ลนะครับเพราะว่าเปิ้ลอยู่ที่บ้านเปิ้ลก็เป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วนะครับถ้าติดขึ้นมามันลำบากนะครับก่อนกลับบ้านนะครับก่อนกลับต่างจังหวัดก่อนที่ กลับมาทำงานนะครับขอขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับปีนี้บ่มีน้ำให้เล่นนะครับบ่มีน้ำให้เล่นเท่ากับสาดน้ำใจใส่กันเนาะครูคิมบ่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านก็ทำคลิปเรื่อยๆนะครับบ่ได้เว้นนะครับก็จะติดตามหมู่เฮาใน Facebook ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ไปต่างจังหวัดนะเดินทางกันปลอดภัยเด้อวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ